สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับใจบุญอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีแนวฝากแนวต้อนเนาะค่ะ ที่มาของสามตัวแตกเนาะค่ะ เพิ่นให้มาแค่สี่หางเท่านั้น เป็นบนอย่างเดียว แล้วก็เมื่อวานที่ใจบุญว่าสิมาเว้าต่อเมื่อวานนี่ โอ้ย ข้ายากไปเอารถจ้าแม่ จองรถไว้แล้ว เซลล์โทรมาบอกว่ารถเสร็จแล้วนะ ติดฟิล์มอะไรเสร็จแล้วนะ ก็เลยได้ไปเอา ก็เลยบ่ได้เว้า ที่บอกว่าอยากได้บ่ เลขบนให้แค่สองคู่เท่านั้น FC คอมเมนต์มาหลายว่าอยากได้อยากได้เนาะ แต่ว่าคลิปนี้มีทีเด็ดค่ะ เอาสามตัวตรงๆ สี่หางไปก่อนนะคะ ก่อนอื่นเด้อคุณพ่อคุณแม่ ก่อนที่จะเข้ามารับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ อย่าลืมซอยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปทางทีมงานนำแน่เด้อ ช่วงนี้ลึกไข้แน่ละแม่ แต่ว่าก็เสียงยังบ่กลับมาเนาะค่ะ <coughs> เพราะว่าทอนซิลอักเสบ ทอนซิลอักเสบต้องกินยาฆ่าเชื้อไปอีกประมาณ 7 วันเนาะค่ะ หมอว่าเนาะ เดี๋ยวก็สิเริ่มมาเรื่อยๆ จะได้พ่นฮอดยาค่ะแม่ ได้พ่นฮอดยาคือเด็กน้อยนะจ๊ะ เมื่อวานนี้ใจบุญก็ได้เอาของไปส่งคุณพ่ออยู่ที่อำเภอเพ็ญ แล้วก็อยู่ในอุดรเนาะจ๊ะ โอ้ย หลายหม่องเมื่อวานเนี่ย เพราะว่าเข้าไปในอุดรก็เลยถือโอกาสเอาของมงคลไปฝากไปต้อนคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เนาะจ๊ะ มีคุณพี่ท่านหนึ่งเนาะที่เพิ่นบอกว่าใจบุญตั้งแต่พี่ได้เกลือมา เดี๋ยวขอเว้าเรื่องเกลือก่อนเด้อจ้า จั่งมาลงตัวเลขเนาะ เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า ใจบุญว่าซั่น พี่คนนี้เนาะ ใช่ล่ะ เดี๋ยวหนูเอาให้เบิ่ง ตั้งแต่ได้เกลือมาเนี่ย หลังจากที่ไม่มีงานทำว่าซั่น ตั้งแต่ตกงานว่าซั่น หนูจะอ่านออกให้เบิ่งเด้อค่ะ หนูละดีใจนำเพิ่นเมื่อวานนี่เนาะ ใช่ล่ะ นี่พี่ คุณพี่ว่ารางรัตน์เนาะค่ะ นี่เด้ เพิ่นมีสองลายบ่ ลายเดียว นี่เพิ่นเลยว่า โอ้ย ใจบุญแม่ เพิ่นว่า โอ้ย ใจบุญแม่ดีใจบักคัก แม่สั่งเกลือนำลูกมาว่าซั่น เขาเอาเคสชิ้นงานมาให้แม่ทำถึงบ้าน แม่ดีใจเลย รับมาตั้งว่า 2,000 ชิ้น เขาให้ชิ้นละ 5 บาท แม่ดีใจบักคัก แม่บ่เคยมีงานทำป๊าด หนูก็เลยว่า โอ้ ดีใจนำแม่ ดีใจนำเนาะ ดีใจนำอีหลี แล้วก็มีหลายคนเมื่อวานส่งมาให้หนูเนาะ หนูก็เลยถามว่า คุณพี่ ถามพี่กุ้งเนาะ เนี่ย พี่กุ้งกุ้งเนี่ย ที่เพิ่นสั่งในไลน์ เพิ่นบอกว่า เอาให้พี่ได้ไหม เดี๋ยวสิ้นเดือนน่ะ พี่จะโอนตังไปให้ ก็เลยทักถามอาจารย์นะ อาจารย์ว่า ได้อยู่ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ ว่าซั่น หนูก็เลยถามลาวไปว่า พี่เอาเกลือมงคลไปแล้วอ่ะ เป็นยังไง เพิ่นก็เลยว่า เออ ดีจ้า ว่าซั่น เพิ่นว่า นี่ๆๆ เห็นบ่ หนูว่าเป็นยังไงบ้าง หนูว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นเลยว่าดีจ้า มีโชคลาภแล้วก็มีงานทำด้วยว่าซั่นนี่ค่ะ พี่กุ้งกุ้งเนาะนี่ในไลน์เพิ่นเนาะโอ้ยแล้วก็มีหลายหลายไลน์ค่ะเมื่อวานแม่ ที่บอกเขาตั้งแต่ได้รับเกลือมงคลไปอีหยังก็ดีขึ้น แล้วก็แม่สุคนเนาะค่ะ แม่สุคนมันบอกว่าเฮ็ดตามใจบุญบอกว่าตื่นขึ้นมาเนาะค่ะแม่ ตื่นขึ้นมา ให้ตั้งนะโมสามจบใส่กระเป๋าตังแล้ว แล้วก็หันหน้าเข้าใส่หน้าบ้าน ตั้งนะโมสามจบก็ไปจังซี่เนาะก็บอกว่า มื้อนี้ขอให้เงินไหลเข้าลังเข้ามื้อละพันมื้อละหมื่นมื้อละหยังมันเข้าอีหลีได้แม่ลองเฮ็ดตามใจบุญเบิ่งเด้อค่ะบ่เชื่อเด้อจ้ะเอาถ้าผู้ใดสนใจอยากจะบูชาเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้สิเบิดเต็มที่แล้วอาจารย์ว่าเบิดรอบนี้น่าจะถ่ายอีกโดนอยู่ด้วยสำหรับเกลือมงคลเด้อจ้ะเพราะว่าสั่งบ่ได้เนาะค่ะ สั่งนัดสั่งของมันให้เพิ่นคัดเลือกเกลือมาเนี่ยแล้วก็ตัวจะมาปลุกเสกนี่ยังบ่ฮู้เลยว่าจะมาอีกมื้อใดหรือว่าจักมื้อนะคะ ถ้าสนใจอยากจะบูชาหนึ่งกระปุกนี้ค่ะ299ส่งฟรีแต่ถ้าเป็นถุงเนี่ย199มีค่าส่ง50 บาทเด้อจ้ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันว่านแดงคุณพี่คนหนึ่งคนจองไปแล้วเนาะแล้วก็จะมีหนวดมหาเสน่ห์หนวดผัวฝรั่งด้วยค่ะเด้อหนวดผัวฝรั่งหนวดญี่ปุ่นจ้านี่ค่ะหนวดมหาเสน่ห์หนวดเมืองนอกผู้ใดไปเหตุการณ์เหตุงานสายใต้สายล่างล่องเบิงจ้าได้หลายคนแล้วเนาะค่ะ อันนี้แล้วก็จะมีตะกรุดน้องแมวนะคะ ตะกรุดน้องแมว ตะกรุดเครือเขาหลงน้ำมันว่านแดงเนี่ยหยดที่คอป้ายเดียวค่ะแม่แรงเกินต้านนะคะ น้ำมันว่านแดงนะจ๊ะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีหนวดค้าขายนวดลักกูหลงกูนวดค้าขายสาริกาเงินพันล้านค่ะ ตัวนี้ผู้ใดเอาไปก็ว่าขายของดีนะจ๊ะแล้วก็อันนี้อาจารย์เอาให้มาโชว์แล้วค่ะเด้อ รกแมว <coughs> รกแมวอยู่ในน้ำมัน สาริกาแม่เบิ่งนี่ค่ะ นี่นี่นี่เห็นว่าน้ำมัน รกมาแมนรกแมวลูกกอกแมวนะจ๊ะมีสองอันเท่านั้นนี่ ได้มาไหมอาจารย์ว่าที่ไทบ้านมันเอามาให้แล้วก็เอามาอัดกรอบแล้วก็ใส่น้ำมันเลื่อมสาลิกานี่จ้ะท่านผู้ชม นี่เบิ่งชัดๆนี่ข้างหน้านี่ข้างหลัง นี่น้ำมัน นี่ค่ะ อาจารย์มันมีสองอันเอามาให้โชว์นะคะผู้ใดที่สนใจอยากจะว่าขอมาอันนี้ลูกกอกแมวนะคะลูกกอกแมว นี่ ลูกกอกแมว สีสวัสดบอกหรือว่าเก่าชีวิตอนุสิไล่ไปถามอาจารย์ไม่ก่อนเนาะค่ะ นี่จ้ะถ้าผู้ใดสนใจอยากจะบูชาก็ลองทักแชทหรือว่าโทรมาหาใจบุญน้องเมืองว่าย่างบอย่างบอหรือว่าเพิ่นจองไปเบิดแล้วจังซี่เนาะค่ะเพราะว่าของอาจารย์เอามานี่คือปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บเดียวเลยค่ะแม่ผู้ใดเอาไปก็ว่าเห็นผลเห็นผลมันก็เลยเอาไว้จังซี่นะคะแม่ทีนี้มาเบิ่งเลข3ตัวที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้966นะคะแล้วก็965 967 968มันออก3ตัวโต๊ดค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันออก696เพิ่นให้966นะคะ ทีนี้งวดนี้ให้มา4หางเหมือนเดิมแล้วก็2ตัวบนเอาเป็นคลิปหน้าได้แม่รักน้อยรักสิบล่างหน่วยบนสิบบนก็มาแล้วจ้าเดี๋ยวสิได้เว้าให้มันเบิดเลยค่ะเพราะว่าจันจอแล้วมื้อนี้ยิบยิบยิบสองละ วันนี้วันที่22แล้วเนาะจ้ะ โอ้ยดีใจได้นั่นฮอดมือเลขออกเด้เนาะ <coughs> เดี๋ยวสิไปจองอัน รถเบนซ์อยู่ได้ไปเอารถอันนี้มาแล้วรถไฟฟ้ามาแล้วมันจังประหยัดน้ำมันเนาะแม่ขี่ไปไกลสนุกไปค่ะเฮารอบนี้แม่ไปหาคุณพ่อคุณแม่อยู่ไกลๆก็ไปได้เด้อบาดนี้เด้อ เอาสำหรับสี่หางเท่านั้นเตรียมสดชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ บางคนก็ว่าโอ๊ย อันแม่ก็เสียดายได้เลขงวดเมื่อกี้แต่ใจบุญเห็นน้ำตัวเอาอยู่หรือเป็นน้ำแม่ยังบ่มีดวงว่าซั่นบาทที่นี่พ่อแต่แม่บอกว่าแม่สิบูชาเกลือนำตัวเมื่อนั้นถือเลขเล่า5 บาทแม่ดีใจว่าซั่นโอ้ดีใจนำแม่จักบาทก็ดีใจนำเด้อเนาะ จักบาทก็ดีใจนำเบิดค่ะแม่เงินเนาะค่ะพอได้ค่ากับข้าว5 บาทก็ได้400-500อยู่เด้อบาทละ400 500พุ่นเนาะแม่เนาะนั่นว่าจ้ะ ชุด3ตัวตรงนะคะ3ตัวตรงโต๊ดเพิ่นว่า ก็ต้องบอกซื้อดอกว่าซั่น เอาแต่เลขไปซื้อให้มันถือกับพ่อแล้ว บ่ต้องมาถามหาดอกว่าอาจารย์ใดว่าซั่นห่วยคือเว้าคักแต่อาจารย์นี่ได้ว่าอีหลีหั่นตัวว่าซั่น จังน้อยก็ลอยกระทงมาแม่เนาะ ให้ได้เงินใส่อันลอยกระทงแล้วก็ได้หน่อยเปิดท่าเปิดเทอมแล้วแม่ <coughs> จังน้อยหนู <coughs> จะได้ไปอันพ่นยา <coughs> จะได้ไปพ่นยาแล้วแม่ แหบมาอีกแล้วค่ะ เพิ่นบ่เน้นให้เด้อค่ะ3ตัวนี้ซื้อโลดซื้อหางละ20 บาทหางละหน่อยๆก็ได้ค่ะ คุ้มอยู่ดิล่ะ เนาะ เอาเตรียมแคปค่ะ <coughs> เตรียมแคปค่ะชุด3ตัวตรงๆนะคะ3ตัวตรงโต๊ด งวดที่มานะคะเพิ่นให้966มันออก696เนาะค่ะเฮ็ด3ประตูก็ถือต้นโต๊ดทั้งตรงนะคะแล้วงวด1พฤศจิกายน68ค่ะเพิ่นให้มาที่331 131 393 931ค่ะแคปหน้าจอของพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้จังใดกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางทีมงานนำเนาะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆค่ะแม่แคปไว้ถ้าผู้ใดที่สนใจอยากจะบูชาเกลือมงคลเอาไปล้างซวยค่ะแม่แนะนำเอาเกลือไปก่อนเนาะจ้ะให้เอาเกลือไปล้างซวยออกก่อนนะคะอีหยังมันก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆได้แม่ว่าจะเป็นขายของหน้าที่การงานจ้ะแม่นะคะอ่ะโอเคจ้ะแคปนับ1ถึง3 1 2 3นะจ๊ะโอเคจ้ะแม่เอาคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีมีใจเฮงปังๆให้รวยยกช่องรวยกันทุกคนรวยทั่วประเทศนะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ